ในยุคการทำงานที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบและความกดดัน สุขภาพของคนทำงานไม่ใช่เรื่องรองอีกต่อไป แต่เป็นรากฐานสำคัญของประสิทธิภาพและความยั่งยืนขององค์กร ปัจจุบันสิ่งที่น่าสนใจคือ เรามีเครื่องมือใหม่ที่ช่วยขับเคลื่อนสุขภาพได้อย่างแม่นยำมากขึ้น นั่นคือข้อมูลสุขภาพ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือ สสส ร่วมกับมูลนิธิสาธารณสุขแห่งชาติ จัดเวทีสาธารณะ Data Driven Workforce Planning Forum Work Well Live Well ขับเคลื่อนสุขภาวะคนทำงานด้วยพลังของข้อมูล เพื่อเผยแพร่ผลการศึกษาสถานการณ์ปัญหาสุขภาพของคนในวัยทำงาน พร้อมเปิดพื้นที่แลกเปลี่ยนแนวทางการใช้ข้อมูลสุขภาพ ใช้เป็นเครื่องมือหลักในการพัฒนาองค์กรสุขภาวะอย่างเป็นระบบ ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพบอกว่า การขับเคลื่อนงานสร้างเสริมสุขภาพในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สิ่งที่ต้องการคือข้อมูลที่แม่นยำเชื่อถือได้ เพื่อเป็นฐานในการวิเคราะห์และออกแบบมาตรการอย่างมีทิศทาง งานด้าน Data จึงถือเป็นภารกิจหลัก เพราะข้อมูลคือเครื่องมือที่จะทำให้การทำงานของเราเกิดผลสำเร็จ
แล้วคนที่มาเนี่ยมีทั้งหัวหน้าหน่วยงานนะครับมีทั้งคนที่อาจจะเป็นผู้บริหาร มีทั้งกลุ่มที่เป็น เอช อาร์ คือบุคฝ่ายบุคลากร หรืออาจจะเป็นเจ้าที่จปก็ตามมาเรียนรู้ร่วมกันครับ แล้วเขาเองก็จะเอาข้อมูลเนี่ยวิธีการวิเคราะห์ข้อมูลที่เรียนรู้จากวิทยากรต่างๆนำไปลองวิเคราะห์ข้อมูลในองค์กรตัวเอง แล้วบอกได้ว่าคนในองค์กรนั้นสุขภาวะแย่หรือไม่ดีตรงไหน มีกลุ่มใครบ้าง แล้วกลุ่มตรงนั้นเนี่ยเขาจะสามารถวางยุทธศาสตร์วางแนวทางและนโยบายขององค์กร รายงานผู้บริหารระดับสูงขององค์กร เพื่อที่จะปรับเปลี่ยนทิศทางต่างๆในการลดคนพิการ ลดคนตาย ลดคนป่วยในองค์กรได้
ปัจจุบันคนวัยทำงานจำนวนมากกำลังสูญเสียสุขภาพไปกับโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ เอ็น ซี ดี ซึ่งกว่าหนึ่งในสี่ของการเสียชีวิตเกิดขึ้นก่อนวัยอันควร ไม่นับรวมสาเหตุอื่นๆอย่างอุบัติเหตุและปัญหาสุขภาพจิต ข้อมูลสุขภาพเป็นหัวใจของการเข้าใจปัญหา และเป็นพลังสำคัญที่จะถูกนำมาใช้ขับเคลื่อนให้คนวัยทำงาน มีสุขภาวะที่ดีขึ้นอย่างแท้จริง
ประเทศไทยเนี่ยมีอายุค่าเฉลี่ยของคนไทยเนี่ย ต่ำกว่าประเทศอื่นๆนะครับ โดยเป็นอันดับ เจ็ดสิบแปด ของโลกนะครับ จาก สองร้อย ประเทศ ซึ่งพอเราไปไล่ดูเนี่ยปรากฏว่าเรามีการตายที่ไม่จำเป็นในคนอายุน้อยวัยทำงานเนี่ยเยอะเกินครับ ถึงประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนเนี่ยที่ตายตรงนี้นะครับ เกิดจากคนอายุน้อยกว่า หกสิบ ปี ซึ่งพอไปไล่ดูเนี่ยส่วนใหญ่ในอายุที่ต่ำกว่า สี่สิบห้า ปีจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุ แล้วก็มีการฆ่าตัวตายเรื่องสุขภาพจิต ซึ่งคนวัยทำงานเองไม่ได้ตระหนักรู้นะครับ แต่ว่าองค์กรเนี่ยถ้าสามารถวางแนวทางวางกฎระเบียบได้
ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงฉัตรยาวงศ์รัตนันท์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลบอกว่า งานวิจัยครั้งนี้พยายามสะท้อนภาพจริงของสุขภาพคนวัยทำงานไทย ผ่านข้อมูลที่เชื่อมโยงจากหลายแหล่ง ทั้งการสำรวจพฤติกรรมสุขภาพ ข้อมูลการใช้บริการรักษาพยาบาล และฐานข้อมูลสุขภาพระดับประเทศ แม้จะยังมีข้อจำกัดด้านการเข้าถึงข้อมูล โดยเฉพาะข้อมูลจากภาคเอกชน แต่สิ่งที่ได้มาก็เพียงพอที่จะบอกเราได้ว่า วัยทำงานกำลังเผชิญพฤติกรรมเสี่ยงจำนวนมาก ทั้งการสูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ การบริโภคอาหารไม่เหมาะสม รวมถึงมีกิจกรรมทางกายไม่เพียงพอ
อันนี้ก็จะเป็นการทำความเข้าใจนะคะว่าณตอนนี้มันเป็นปัญหาในในรูปแบบไหน ซึ่งเรามีทั้งข้อมูลสุขภาพความเจ็บป่วย ซึ่งข้อมูลอันนี้มันจะสามารถทำให้เจาะกลุ่มในในกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็ไปทำโครงการสร้างเสริมสุขภาพในสถานประกอบการที่เกี่ยวข้องได้ได้ตรงประเด็นมากขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าถ้าเราทำทุกๆอย่างไปพร้อมๆกันเนี่ยมันจะทำให้ไม่ได้ลงลึกในแต่ละด้านเท่าไหร่ มันเหมือนเป็นโครงการที่ทำเหมือนกันทุกคน แต่ว่าถ้าเรา tailor-made หรือว่าทำให้เป็นเฉพาะกับสถานประกอบการแบบนี้ทำเรื่องนี้อย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้งบประมาณที่เอาไปใช้มันจะเข้มข้นมากขึ้น แล้วก็ใช้ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ข้อมูลก็เดี๋ยวจะอยู่ในเว็บไซต์ของสสสนะคะ สำนักสนับสนุนองค์กรสุขภาวะ ซึ่งก็จะมี เหมือนเป็นค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรม แล้วก็ค่าเฉลี่ยของรายจังหวัดให้นะคะ เพื่อที่ว่าจะใช้เป็น เบนช์มาร์ก หรือว่าเป็นตัว คู่เทียบว่าเมื่อเทียบกับสถานประกอบการของเราแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
สุขภาพของคนทำงานไม่ใช่เรื่องส่วนบุคคลอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องของทุกคนในองค์กร และกุญแจสำคัญในการขับเคลื่อนคือข้อมูลสุขภาพ เพราะข้อมูลคือพลังที่จะทำให้องค์กรสามารถออกแบบอนาคตที่แข็งแรง และมีความยั่งยืนได้ เพราะเมื่อคนทำงานมีสุขภาพที่ดี องค์กรก็จะมีพลังที่จะเติบโตไปข้างหน้าด้วยเช่นกัน